Day and night. I toss
ครับนอกเหนือจากนี้ก็ในการติดตั้งนะครับ ในส่วนของประตูรถก่อนกันนี้ได้ทำการเปิดหน้าแผงประตูเพื่อว่าให้เสียงลำโพงวูฟเฟอร์ ออกมาได้มากขึ้นเพราะปกติถ้าเกิดแผงประตูเนี่ยเราติดตั้งมาแล้วเอาลำโพงไปไว้ด้านหลัง
อืม
อืม
เสียงมันจะถูกแผงประตูบดบังไว้ก่อน
อ๋อ
ครับผมในครั้งนี้เราก็เลยว่าทำการเปิดหน้าแผงประตู แล้วดันตัวลำโพงออกมาให้มันอยู่เสมอประตู ซึ่งวัสดุที่เราใช้เป็น
อืม
spacer ในครั้งนี้ก็คือการใช้ไม้เมเปิลครับผม
ไม้เมเปิ้ล
ใช่ครับ
อืม
ซึ่งมันมันมันคือไม้แท้ไม้ไม้แท้ๆเลยแล้วคือว่ามันจะมีคุณสมบัติในการกันชื้น
อืม อ่าฮะ
แล้วก็แข็งกว่าไม้ทั่วไปที่ใช้ในท้องตลาด
คือปกติแล้วอ่ะ spacer หรือตัวรองใช่ไหมคะคุณผู้ชมอธิบายนิดนึงว่าลำโพงที่ที่ที่ถูกเปิดหน้าดอกอย่างที่บอกแล้วก็เจาะให้มันกว้างขึ้นแล้วเอาหน้าดอกมาไว้เขาจะต้องมี
ครับ ครับ ครับ
spacer ตรงนี้
ใช่ใช่
รองก่อนซึ่งตอนรองเนี่ยเพื่อเวลาที่ลำโพงสั่น
ครับผม
หรืออะไรก็ตามใช่ไหมคะบางทั่วไปก็จะใช้เป็นไม้
ใช่ครับ ไม้อัด
ไม้อัดหรืออะไรก็ดีแต่อันเนี้ยเลือกใช้เป็นไม้เมเปิลหลายคนคงสงสัยว่าแล้วมันมีผลต่อเสียงยังไงคุณ
ครับผม
อืม
ผู้ชมการสั่นของลำโพงเนี่ย
ครับ
มีผลต่อเสียงมาก
แต่จริงๆนะลำโพงเขาค่อนข้างจะสั่น
ใช่ค่ะเวลาโดน
แรง
ตอนมาทำงานใช่
อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเป็นไม้เมเปิลนี่เขาเขาช่วยเรื่องเสียงให้ออกมายังไงได้
ความนิ่งของเสียงครับซึ่งมันจะนิ่งนิ่งนิ่งกว่ากันค่อนข้างเยอะทีเดียว ครับผมความแน่นของเนื้อไม้ใช่ครับแล้วก็พวกจุดยึดด้านในเราจะไม่ได้ใช้เป็นพวกน็อตเกลียวปล่อยธรรมดาแล้ว
อืมจากการทดลองของร้าน อืม ค่ะ
จะเป็นน็อตตัว
เราใช้อะไรคะ
น็อตเบอร์สิบน็อตเบอร์แปดอะไรก็แล้วแต่ดูตามตำแหน่งเพื่อที่ยึดรอยน็อตเข้าหน้าหลัง
อืม
ครับผมแล้วค่อยค่อยเจาะยึดลำโพงเข้าตัว spacer นั้นอีกทีหนึ่ง
โอ้โหถ้าอย่างนี้ขอบเขิบเวลาวัดก็ต้องพอดีเป๊ะเลยสิคะ
ครับ ใช่ใช่เพราะเฉพาะเฉพาะแผงประตูนี้ก็เกือบอาทิตย์นะครับ
โอ้โห แม่เจ้า
ครับผม
เบ็ดเสร็จไม่เป็นปีเหรอพี่
<laughs>
เกินไปเกินไป
เราเราทุกดอกของลำโพงเลยหรือเปล่าคะ
Tweeter กับ midrange ด้วยครับแต่ว่า tweeter กับ midrange อาจจะไม่เข้าที่ประตูเพราะว่าที่ประตูคราวนี้มันจะมีพวกเรื่องของงาน damp งานอะไรขึ้นมาด้วย
อ๋
ครับผม
อืม ก็คือพอเลือกทุกอย่างมาเสร็จแล้วขั้นตอนของการเตรียมที่จะติดตั้งก็
อ
ครับผม
ต้องเตรียมรถให้พร้อมซะก่อน
ครับผม
ก็คือตัวนี้จะ damp ทั้งคัน damp ตรงไหนบ้างคะ
คันนี้ damp เฉพาะจุดที่จำเป็นจริงๆครับผมเพราะเราตอนเราติดตั้งอ่ะเราต้องคำนึงถึงรถเจ้าเจ้าของรถด้วย
อืม เพราะจะหนักมากนะ
ใช่ครับเพราะว่ารถเขา
เออ
ใส่ล้อแม็กมาค่อนข้างใหญ่โหลดซึ่งเรื่องพวกนี้บางทีลูกค้าเขาอยากอยากได้แต่เขาเขาอาจจะไม่นึกถึงนะแล้วคุณกรณ์เขาก็
โอ้ แต่งแต่งน้อยๆแต่งน้อยๆแต่งไม่เยอะ
คุณคุณกรณ์ แล้วคุณกรณ์เขาก็คุยถึงเรื่อง damp ทั้งคันเหมือนกันแต่คือว่าเขาไม่ไม่ไม่ได้นึกถึงในส่วนเนี้ยระหว่างการใช้งานซึ่งเราบางทีเราลูกค้ามาเราก็ต้อง
เออ
ชี้แจงข้อดีข้อด้อยของเขาก่อนโอเค damp ทั้งคันดีจริงแต่ว่าถ้าเกิดคุณรถคุณลักษณะเนี้ยแล้วคุณไป damp ทั้งคันอ่ะน้ำหนักที่มันเพิ่มขึ้นมันจะเยอะเกินไป
กินน้ำมันด้วย
กินน้ำมันด้วยหนักด้วยอย่างเงี้ยครับเราก็เราก็เลยว่าจัดสรรในส่วนที่พอดีพอเหมาะให้ไม่เยอะเกิน
เออหนักด้วยไหนจะ ตัวนี้แดมตรงไหนบ้างคะ
ก็ damp ที่ประตู damp ใต้ตู้ครับแล้วก็ damp บริเวณที่มีผลกับเสียง
อืม ก็คือแดมเป็นจุดๆเท่านั้นเอง
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ดีเนาะอย่างนี้เหมือนทางร้านก็คำนึงถึงแบบ
แต่จริงๆถ้าแดมทั้งคันก็ได้ตังค์ดีนะ
การใช้งานด้วยอะ
อื
เออทำไม
ก็ได้เยอะดีนะ
ม มันเป็นอะไรที่ลื้อยากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใจเขาใจเราพอรถเราถ้าเกิดเราใช้ไปแล้วแล้วเราพูดว่าเฮ้ย ลุงนี้ไม่ขับไปแล้วลุงนี้เราไม่น่า damp ทั้งคันเลย
อ๋อ
แล้วจะทำยังไงคือว่าคนติดตั้งคนติดตั้งควรจะเป็นคนชี้แจงข้อดีข้อเสียให้ลูกค้าฟังก่อนแล้วเขาเป็นคนตัดสินใจเอง
อื
ว่าจะทำหรือไม่ทำ
ม
คนนี้แสง
หล่อมากเลยอะ
คนนี้แสงพุ่งขึ้นมาพี่
คือมี follow อยู่ที่เขาเลยอะ
ใช
ตอน่แรกคนนี้หล่อกว่าสักพักคนนี้หล่อสุดเลยอะ
Editor ใส่โปโลขึ้นมาพึ่งอย่างนี้เลยนะคะ
โอ้โห คุณผู้ชมคะถ้าแบบนี้เดี๋ยวปาแป้งจะพาคุณผู้ชมทุกคนที่อยู่ที่นี่ค่ะลงไปฟังรถคันนี้ดีกว่าค่ะที่เขาบอกว่าเลือกสิ่งที่ดีที่สุดลงไป matching สิ่งที่ดีที่สุดลงไปจะดีขนาดไหนลงไปดูกันดีกว่าค่ะจะดูจะฟังจะฟังไปฟังสิคะ
Continents divide. Can I keep
แล้วก็เข้ามาสู่ในรถแล้วคุณผู้ชมคะผ่านบรรยากาศภายในรถก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นแต่ว่าสิ่งที่เราสัมผัสไม่ได้ สิ่งที่เรามองไม่เห็นคุณผู้ชมคะ
มองไม่เห็น
ใช่มันคือเสียงเพลงค่ะเราจะต้องฟังเองขอฟังเสียงที่พี่เลือกคัดสรรลงไปหน่อยได้ไหมคะ
มันคืออะไร
ได้ครับ
ฟังเลยจ้ะเราจะลาไปกับเพลงเพลงนี้คุณผู้ชมค่ะ
你问我爱你有多深，我爱你有几分？我的情也真，我的爱
เสียงซับวูเฟอร์ลงต่ำชัดมาก
也真，月亮代表我的心。你问我爱你有多深，我爱你有几分？
ตอนนี้หนูได้ยินเสียงซับวูเฟอร์จากข้างหลังที่สั่นใช่ไหมคะ
我的情
ครับ
不变，
ใช่ไหม
ครับผม จะมีออกมาคอเบา
我的爱
เออสัมผัสได้ถึง
不变，
ๆ ครับผม
sub เลยอะ
月亮代表我的心，我的心
ตอนนี้ตำแหน่งฟังจริง ๆ ก็จะอยู่ตำแหน่งหน้าขวาหน้าคนขับ
อ๋อ อันนี้ setting
ครับผม
เออ
ไว้ที่หน้า
ใช่ครับ
ไว้ฝั่งนี้
ขวาใช่ไหมคะ
深
แสดงว่าพี่กะขับรถคนเดียวเลยใช่ไหมคะ
的一段情，
ใช่ คนจ่ายเงิน
หนูอยากฟังให้หนูฟังตรงนี้
叫我思念到如今。
จริงๆอะเขามาลองเสียงตรงนี้จะชัดมากเลยอะ
ครับผม
我爱
หูฝั่งนู้นฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา
你多深，我爱你有
ฟังดิเห็นปะ มันจะได้ยินเสียงอันนี้กับอันนู้นเท่าเท่ากันเท่ากันเลยอะ
几你去想
เลยอยู่ข้างหลังบางทีช่วงจังหวะ sub มันทำงานมาจะแบบ
一想，你去看
เราจะได้ยินบรุม
อ่าใช่ครับ
นิดนึงใช่ไหม
ซึ่งความจริงมันต้องตำแหน่งนั้น sub มันจะลอยมาข้างหน้าพอดีที่นั่นตำแหน่งนี้นะครับ
月亮
อ๋อ
ครับผมข้างหลังมันจะแบบหนัก sub ไปหน่อย ครับผม
ใช่ถ้านั่งอยู่ตำแหน่งที่หนูนั่งตรงเนี้ยคุณผู้ชมหนูจะสัมผัสถึงซับที่มันสั่นตึง
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างเงี้ย โอ้โห คุณผู้ชมคะถ้าอย่างนั้นค่ำคืนนี้เราคงต้องลาไปพร้อมกับบทเพลงเพลงนี้เสียงดีๆแบบนี้ เอ่อพี่คะ พี่ช่วยเบาเพลงให้หนูปิดรายการหน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เติ้ลแล้วก็พี่กรณ์มากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะคุณผู้ชมนะเสียงเพลงเพราะๆเกิดจากหูคุณฟังถ้าอยากฟังเพลงเพราะๆต้องเอาหูไปฟังเองนะคะพบกับพวกเราเป็นประจำทุกวันศุกร์เที่ยงคืนถึงตีหนึ่งทาง Speed Channel True vision 84
แล้วก็คุณผู้ชมนะคะ เข้ามาร่วมพูดคุยกับพวกเราทั้ง สาม คนได้ค่ะใน Facebook นะคะ search คำว่า X-Sursoud ค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมที่ดูรายการไม่ทันนะคะ สามารถดูย้อนหลังทาง YouTube ได้ค่ะ เพียงแค่ search คำว่า X-Sursoud เหมือนกันนะคะ
ว้าวแต่ค่ำคืนนี้ลาไปก่อนค่ะราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย
Take it easy now. Original. Music is the light. Music is my sword and shield. Music is the power and the source. Humbleness. To the U N I T Y. Yeah, man. Everything nice.
สวัสดีค่ะ นานาค่ะ วันนี้นะคะมาถ่ายนิตยสาร Sound Mobile ค่ะ คอลัมน์ X Girl ค่ะ ฉบับ ร้อยแปด ค่ะ
Everything's alright and everything is nice, man. If it gets too hot and start to melting, keep it cool, keep bouncing in your night and with the left and right and music is my life, my occupation and my tool. Not
ถ้าให้ใส่ชุดที่ถ่ายแบบเดินทางเนี่ยเหรอคะ ต้องไปทะเลเท่านั้นนะคะ
life that you live in, uh-huh. Don't you worry about the price and the bling. I'm not interested in the style that you bring. D J, can I get another slice on the rhythm? Well, alright, okay.
ถ้าไม่มีโทรศัพท์ในขณะเดินทางนะคะ ขอใช้เป็นนกพิราบแล้วกันค่ะ
I'm not interested in the style that you bring. D J, can I get another slice of the rhythm? Well, alright.
อยากไปทะเลกับใครเหรอคะ ก็ต้องเป็นคนที่รู้ใจเราและสนิทที่สุด โบกรถท่าไหนที่คิดว่ารถต้องจอดแน่นอนเหรอคะ ท่านี้แล้วกันค่ะ จอดไหมคะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากผลงานของนานาด้วยนะคะ กับนิตยสาร Soundmobile นะคะ คอลัมน์ X Girl ค่ะ ฉบับ ร้อยแปด ค่ะ Good night ค่ะ